ก็เก็บไว้ให้ด้วยเด้อ ไม่ใช่ไว้ให้ผมนะ ไว้ให้ประธานในพิธี หรือไม่ก็ให้ท่านนายอำเภอนะครับ ก็ถ้ามีกล้วยสวยๆ นะครับ แต่ผมเห็นเก้ารอบนี่ก็หลายคนก็เก้าลูก <laughs> กินลูก รอบละลูก รอบละเครือ โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ครับ ส่วนที่เป็นมงคลหลายคนหลายท่านนี่นำมาเอง เช่นผลไม้ที่นำเป็นบวงสรวงเทพเจ้าเหล่าเทพยดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เราก็มากินมาทานได้เด้อ เขาจึงบอกว่าเข้าไปวัดนี่ ไปวัดธรรม ไปเข้าวัดฟังธรรมจำศีล กินทาน เผาผลาญกิเลสสร้างเหตุแห่งความดี ส่วนท่านใดที่จะปักดอกไม้สีเขียว มีในมือเป็นแบงค์สีเขียว เทวดาจะเหลียวเห็นไว <laughs> แต่ถ้าเป็นสีแดงหลวงพ่อมีแรงใจ แต่ถ้าเป็นแบงค์สีม่วง หลวงพ่อก็จะโชติช่วงใจ ถ้าเป็นแบงค์สีพันเหมือนท่านนายอำเภอก็หลวงพ่อก็จะเบาใจ <laughs> ท่านพราหมณ์อาจารย์สุเพียรนี่ท่านบอกว่าแบงค์สีเขียว เทวดาจะเหลียวเห็นไวนะครับ